กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง
เกิดเป็นคนรู้จักตนบ้างหรือไม่ ความเป็นไปในโลกอันวกวน หากยึดติดโลภหลงย่อมอับจน ไม่หลุดพ้นเกาะเกี่ยวโลกโศกเศร้าตม รู้จักตนคือรู้ซึ่งความจริง ทุกทุกสิ่งกายใจพิจดูชม ไม่ใช่เราของของเราจิตฝึกบ่ม ดูให้สมเป็นอนัตตาพาสบาย